ที่เราเรียกกันว่าเป็นประชามติครั้งที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยเหตุนี้ พวกเราก็เห็นว่า เพื่อให้การดำเนินการทั้งหลาย ในการจัดทำรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นไปโดยสมบูรณ์ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ พวกเราจึงมีมติร่วมกันโดยการเสนอญัตติในวันนี้ ขอให้รัฐสภามีมติ เพื่อ ส่งให้นายกรัฐมนตรีจัดทำประชามติสอบถามประชาชน ว่า สมควรจะจัดให้มีการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือไม่ ทั้งนี้เพื่อที่จะ ให้ครบถ้วนตามกระบวนการตามกฎหมายประชามติตามรัฐธรรมนูญ และตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โดยพวกเราเข้าใจกันว่าขณะนี้ญัตติที่เรายื่นไปนั้น ได้นำเสนอต่อประธานรัฐสภาแล้ว และก็มีการสั่งบรรจุไว้แล้ว และมีความตั้งใจมีความต้องการร่วมกันว่า หลังจากการพิจารณาวาระสองเสร็จสิ้นในวันนี้ จะเป็นกี่โมงก็ตามที เราอยากจะขอให้รัฐสภานั้นมีมติเสียเลยในวันนี้ หลังจากการเสร็จสิ้นวาระสอง มีมติอะไรก็คือมีมติว่าขอมติเพื่อให้คณะรัฐมนตรี จัดทำประชามติสอบถามประชาชน ดังที่เรียนไปแล้ว โดยเราจะคิดว่ามันน่าจะดำเนินการได้ตามรูปแบบนี้ ขณะนี้ก็ญัตติของเราก็นำเสนอไปแล้ว เรียบร้อยแล้วและก็ทราบว่า มีญัตติของพรรคการเมืองอื่นๆทำนองเดียวกันด้วย นะครับอันนี้ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบ ว่าในแง่ของการเสนอญัตติในวันนี้ครับ ท่านจตุรนต์ท่านคุณหมอชลน่านมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีเนี่ย ได้ บอกว่าจะ มีมติ ส่งไปกกต.ให้จัดทำประชามติ เรื่องเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราก็ทราบอยู่ว่าการทำประชามติโดยครม.เนี่ย ไม่มีผลผูกพันรัฐสภา แต่ก็จะมีประโยชน์ทางการเมืองอยู่เหมือนกัน เราก็ได้เร่งรัดให้ครม.รีบจัดให้มีการลงประชามติ โดยเร็ว เพื่อที่จะต้องการให้รัฐบาลแสดงความจริงใจด้วย ต่อมาครม.ฟังความเห็นกฤษฎีกาแล้วสรุปว่าการทำประชามติที่ครม.เป็นฝ่ายริเริ่ม ไม่มีผลผูกพันรัฐสภาไม่มีผลผูกพันตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่ทำแล้ว อันนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าที่ครม.พูดไปในคราวก่อนเนี่ยพูดไปโดยไม่ได้ศึกษาอะไรให้ชัดเจนนะครับ ก็เลยมาถึงปัญหาว่า แล้วจะทำประชามติ ถามคำถามที่หนึ่ง พร้อมวันเลือกตั้งได้ยังไง นะครับ เราก็มาดูซึ่งเราเห็นตลอดมาว่า เมื่อ รัฐสภาลงมติรับหลักการ รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อจะไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ กันไปแล้วจนกระทั่งมาพิจารณาในวาระสองแล้ววาระสองก็กำลังจะเสร็จแล้วเนี่ย ก็เข้าเกณฑ์ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้ ว่าหากรัฐสภาประสงค์ จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้รัฐสภาร้องขอไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อให้คณะรัฐมนตรี จัดให้มีการลงประชามติ นะครับซึ่งอันนี้เป็นการ ยื่นญัตติคราวนี้จึงเป็นการยื่นญัตติที่สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและจะทำให้เกิดการจัดทำประชามติได้พร้อมกับวันเลือกตั้ง ที่สำคัญก็คือว่าถ้า ร่างรัฐธรรมนูญนี้ผ่านวาระที่2ไปแล้ว รออีก15วันแล้วผ่านวาระที่3ก็จะเกิดเป็นการ จัดทำประชามติ2คำถามหรือ2ครั้งในคราวเดียวนะครับ ตามที่หลายๆฝ่ายต้องการนะครับ อาจจะมีบางคนตั้งคำถามว่าการที่จะให้รัฐสภาลงมติ ร้องขอให้ครม.จัดให้มีการลงประชามติ จะอาศัยรัฐธรรมนูญ มาตราใด ประเด็นนี้คือ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่ได้มีบทบัญญัติว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ย่อมไม่มีบัญญัติไว้ว่าถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะต้อง ถามประชามติเสียก่อน ถามประชาชนเสียก่อน แต่จากการดำเนินการ เรื่อยมาเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญได้มาวินิจฉัยไว้ ว่าถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้ จัดให้มีการทำประชามติเสียก่อนและบอกอย่างชัดเจนว่าให้รัฐสภาร้องขอไปยังคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงไม่มีประเด็นโต้แย้งทางข้อกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอันนี้คือสอดคล้องกับ รัฐธรรมนูญเนื่องจากสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทุกประการ
บอกเถอะหมอครับ
ครับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนครับผมเพิ่มเติมจากท่านอาจารย์ชูศักดิ์และท่านจตุรนต์ สิ่งที่เรามีความจำเป็นต้องยื่นญัตติในครั้งนี้นะครับเพื่อให้รัฐสภามีมติที่จะส่ง ไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อให้ไปจัดทำประชามติในคำถามที่1นะครับโดยที่ไม่ต้องรอ คำถามที่2ความหมายก็คือว่าคำถามที่2จะแล้วเสร็จเมื่อ รัฐสภาให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในวาระที่3นะครับ ในวาระที่3เสร็จแล้ว ถึงจะเริ่มคำถามที่2ถึงจะเป็นคำถามที่2ได้นะครับ ถึงจะไปทำประชามติ ความประสงค์เราเนี่ยเราไม่ต้องการให้คณะรัฐมนตรีรอ ถึงขั้นเวลานั้นซึ่งต้องรอไปอีก15วันหลังจากนี้นะครับที่จะต้องไปลงมติในวาระที่3เพื่อเป็นหลักประกันว่าอย่างน้อยสุดนะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะ เป็น เงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ไม่สามารถ ให้ความเห็นชอบรัฐธรรมนูญวาระที่3ได้หรือ รัฐสภาไม่เห็นชอบ ก็จะมีคำถามที่1ถามพี่น้องประชาชนไว้เป็นเบื้องต้นนะครับว่าเห็นควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อันนี้เป็นหลักประกัน ถ้าเราเสนอไปอย่างนี้ทางครม.จะได้มีการเร่งรัดส่งไปที่กกต.ไว้ก่อนเลยนะครับถ้ามีคำถามที่2จบนะครับหมายถึงรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมผ่านวาระที่3แล้วเนี่ยก็จะเป็นการพิจารณาที่รัฐสภาต้องส่งไปโดยกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ให้ ไปถึงรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็จะทำเรื่องของการส่งไปกกต.เพื่อทำประชามติก็จะเป็นคำถามที่2ซึ่งคำวินิจฉัยก็บอกอยู่แล้วว่าสามารถทำพร้อมกันได้ ซึ่งอาจจะเป็นวันเลือกตั้งทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นหลักประกันก็เลยมามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเสนอยตินี้ในวันนี้นะครับถ้าหลังจากที่มีการ ลงมติวาระที่2จบเรียบร้อยทุกมาตราแล้วนะครับ อาศัยข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาเรานะครับที่สามารถเสนอยติได้ และ ในการประชุมร่วมกันในครั้งนี้ก็เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญตามมาตรา 156 อยู่แล้วนะครับในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม และเรื่องที่เกี่ยวเนื่องตรงนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยก็สามารถนำมาพิจารณาในวาระการประชุมครั้งนี้ได้นะครับจึงนำเรียนเพื่อทราบด้วยความขอบคุณยิ่งครับ มีคำถามไหม ไม่มีขอบคุณมาก เดี๋ยวไปลงมติครับ
ทำ เดี๋ยวค่อยมาแกะ
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะรายงานสดจากที่อาคารรัฐสภาค่ะ เมื่อสักครู่เป็นในส่วนของทางพรรคเพื่อไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณชลน่านศรีแก้วนะคะ คุณชูศักดิ์สิรินิล คุณจตุรนต์ฉายแสง ก็มีการมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็เป็นการแถลงจุดยืนของทางพรรคเพื่อไทยนะคะ ว่าในขณะนี้มีการบรรจุ มีการเสนอนะคะคุณผู้ชมญัตติในเรื่องของการขอพิจารณาให้รัฐสภาเนี่ยมีมติเพื่อที่จะให้ทางรัฐบาลนะคะ ยื่นไปยังกกต.เกี่ยวกับการทำคำถามประชามติคำถามแรกค่ะ ก็คือในส่วนของการที่จะมีคำถามว่าประชาชนอยากที่เห็นด้วยกับการที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ ซึ่งในส่วนนี้ก็มีการเปิดเผยนะคะว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยยื่นญัตติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องถึงประธานสภาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ ถูกบรรจุอยู่ในวาระ ซึ่งก็จะพิจารณาในญัตติดังกล่าวเนี่ยต่อหลังจากที่มีการพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ2ซึ่งกำหนดการก็จะประมาณช่วงกลางดึกของวันนี้นะคุณผู้ชมก็ต้องติดตามดูว่าจะสามารถพิจารณาญัตติดังกล่าวต่อได้เลยหรือไม่นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยคุณชลน่านก็ได้พูดกับทางสื่อมวลชนด้วยนะคะคุณผู้ชมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อนะคะ เดี๋ยว ถ้าใครอยากรู้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยตอนนี้เนี่ยถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ที่ Reporters นะคะซึ่งขณะนี้ก็กำลังพิจารณากันอยู่ในห้องประชุมนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องลงมติกันในวันนี้ช่วงดึกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ2เดี๋ยวถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะกลับมารายงานคุณผู้ชมนะคะตอนนี้พักสัญญาณกันก่อนค่ะสริตาเรืองจิต Reporters รายงานค่ะ